มื้อนี้หลายเมนูแน่พี่น้อง อย่างละนิดอย่างละหน่อย อันนี้แกงเห็ดเผาะใส่ผักหวานมดแดง ไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อ ปลาสลิด นางเอกของเรา แจ่วบอง นี่พระเอก อาหารไทยครับ ไทยกับอีสานปะทะกันวันนี้ แกงเทโพครับผม แซ่บคือเก่า มาครับ
สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่อง LuiNee กินแซ่บในต่างแดนเด้อพี่น้อง มื้อนี้เมนูหลายอย่างครับผม นี่คือแกงเทโพนะครับ อาหารไทยกับอาหารอีสานปะปนกันไปครับผม กินลงมื้อเดียวกันครับ อันนี้ก็แกงเห็ดเผาะ ใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดงพี่น้อง คันเอามาหลายจะกินบ่เบิดครับผม เห็นบ่ แกงเห็ดเผาะ นี่ นี่ปลาสลิดเฮาก็มีครับ ปลาสลิดบางบ่อ ผักกินกับก็ถั่วพูเด้อพี่น้องเด้อ ถั่วพูซื้อมาจากร้านไทย ผักกระถิน แจ่วบองครับ นี่ ไป กินกับข้าวเหนียวครับ กินกับข้าวเจ้าก็ได้ ข้าวเจ้าก็มีครับผม แต่ว่าเลี่ยงกับไอ้ข้าวเหนียวก่อนนะพี่น้องเนาะ ไปกินข้าวเหนียวกับแกงเทโพพี่น้อง มา ก่อนจะกินก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ซับสไครบ์ช่อง LuiNee กินแซ่บด้วยพี่น้อง มาครับ แกงใส่หมูสามชั้นครับผม กระดูกพร้อม ผักบุ้งเปื่อยๆ คุยผักบุ้งก่อน นี่กะคุยแจ่วบองเลย ตามด้วยผัก ตามด้วยเป็นเห็ดเผาะ แซ่บทุกอย่างพี่น้อง ปลาสลิด ครับ ว้าว ข้าวโพด กินหลายอย่างมาก แกงเห็ดเผาะ ใส่กุจีพร้อมไหมพี่น้อง แซ่บเนาะ มาแม่พี่น้องมากินเป็นหมู่เนี่ยครับ น่าจะแซ่บไปเลย โอ้ย มันเนาะ ตำนั่นตำนี่ มือก็ได้ เจริญอาหารวันนี้ กับข้าวหลายอย่าง เน้นปลาสลิด ปลาสลิดตัวหนึ่งก็บ่แม่นตัวน้อยเด้อพี่น้อง เนื้อแน่นๆ หยิบปมๆ ด้วย มันจั่งสิเบิด ผักหวาน แกงเห็ดเผาะผักหวาน เมนูถาดเดียวแต่หลายอย่าง แกงเทโพก็แซ่บพี่น้อง หมูสับครับ เขานั้น โอ้ แซ่บ หมดคำบรรยาย หมดคำบรรยาย น้ำมันพรายก็มา กดด้วยมือพี่น้องเอ้ย มือก็ล้างเลยเด้อครับเด้อ อย่าว่ากันเด้อ สุดยอดเทโพ ดูไปได้แก้วน้ำ ขามเปียกเด้อพี่น้อง ส้ม ส้มแซ่บ โอ้ย นี่มันงมยาก <laughs> งมปลาสลิด ตายแล้วก็งมยาก เห็นได้ได้ก็เอานั่นแหละพี่น้อง นะครับ แซ่บอีหลีเด้อ แกงผักหวาน ใส่เห็ดเผาะ ใส่ไข่มดแดงเอา น้ำไทยก็มา ข้าวคนซื้อ ผักหวาน โอ้ แซ่บ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวคุยไอ้แกงเทโพ ได้กินบ่พี่น้อง กินได้เบิดได้เลยนี่ชาแนล LuiNee กินแซ่บ กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง แต่ละเมนูนี่บ่ธรรมดาเด้ ปลาสลิดไหน LuiNee ต้องทอดประกอบนะครับ จ้ะ แกงเทโพนี่สุดยอดครับผม หมด แกงเห็ดเผาะใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดงหมดไปแล้ว ยุ่มเลยบัดเนี่ย สุดยอด มาสุดหมูสามชั้นพี่น้อง สรุปก็คือมีแต่แนวแซ่บๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยหรือว่าอาหารอีสานเนี่ย ลงที่เดียวกันหมดนะฮะ วันนี้ก็ประมาณนี้ เจริญอาหารหน่อย อร่อยมาก เวลาก็หมดพอดีครับผม ก็อิ่มพอดี เวลาก็หมด โอเคครับพี่น้อง มาฮอดหม่องอิ่มแล้วครับผม เหมือนเดิมครับ กินบ่เบิดแบบใด เว้าบ่สุภาพใด อย่าว่ากันได้พี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับ บ๊ายบาย เลิฟยูผม